สวัสดีครับวันนี้พวกเราก็จะมา ชวนมาดูน้องเป็ดเนาะตอนนี้ก็เขาโตแล้วนะครับ เขาก็จะตัวโตนิดนึงเนาะ เขาตัวนี้ขนคุมมาแล้ว วันนี้เนาะล้างคอกตอนเช้าๆนิดนึงก็จะเป็นบรรยากาศอย่างแบบนี้เนาะ ก็จะให้เป็นอาหารเขากินแล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นกองผักที่เหลือมาจากงานตรงนั้นเนาะเนี่ยก็จะเป็นงานแต่งงานเนาะ เดี๋ยวจะมาถ่ายพิธีให้ดูนะครับพิธีเนาะพิธีแต่งงานเนาะตอนนี้ก็คือมาดูเป็ดรอนะครับเป็ดนี้ก็คือ เป็ดของผมนะครับเป็ดตัวนี้เลี้ยงเป็ดเทพมันแต่ตัวเล็กๆเนาะสามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้เนาะว่าเอามาได้ไงเลี้ยงเป็ดยังไงบ้างเนาะคลิปนี้ก็มาให้มารีวิวน้องเป็ดเนาะน้องเป็ดตัวนี้ก็ใหญ่แล้วนะครับ เห็นไหม มี7-8ตัวเนาะเป็นเป็ดเทพนะครับ เป็ดเทพ เห็นไหมเขากลัวตัวนี้ก็จะเป็นตัวผู้นะครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมีย อันนี้น่าจะเป็นตัวเมียเนาะ อันนี้น่าจะเป็นตัวเมียนี่ก็เป็นตัวผู้เนาะ วิธีดูเพศตัวผู้ตัวเมียนะครับเห็นไหมตัวผู้เขาจะตัวใหญ่กว่าตัวเมีย เห็นไหมครับแล้วก็ มานี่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 เห็นไหมลูกเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมอ่ะ เห็นไหมอ่ะ เห็นไหมตัวนี้น่ะ เห็นไหม หัวเขาจะเป็นอย่างนี้เนาะตัวผู้ ตัวก็จะโตนิดนึง มันก็จะมีเห็นไหมครับ เห็นไหม แม่สีชมพูตรงปากอะตรงนี้น่ะ โอเคไหม ส่วนตัวเมียก็จะตัวเล็กๆแล้วก็จะไม่มีเห็นไหมตัวไอ้ตัวนั้นอะ ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยดูดิ ลักษณะเป็นอย่างนี้เลยเนาะ มันก็จะเป็นห่าง อยากได้เป็ดบาร์เบอรี่มาก เดี๋ยวไม่มีเนาะ แถวบ้านใครมีเป็ดบาร์เบอรี่เนาะ อยู่แถวนครพนมเนาะก็ขายได้นะครับตัวละ100 200เนาะกิโลละ100เนาะเขาขายเนาะ2ตัวอยากได้ตัวหนึ่งเนาะเอามาผสมกับเป็ดเทศมันก็จะได้เป็น1,000เนาะ เป็นลูกผสมเนาะก็จะ มีราคาเพราะว่าเขาก็จะสูงเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยเนาะ กดนะครับกดขอร้องแหละ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ บ๊ายบาย